สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไอซ์ ณพัชรินทร์ควงสามีเปิดใจที่แรกหลังสูญเสียคุณพ่อค่อมชวนชื่นพร้อมเคลียร์ทุกดราม่าไอซ์ลูกสาวน้าค่อมชวนชื่นควงแบงค์ย้อนไทม์ไลน์พ่อค่อมเสียชีวิตรับอวัยวะล้มเหลวหมดเหลือแค่หัวใจบีบหัวใจสุดนาทีตัดสินใจจะยื้อหรือปล่อยเผยคำพูดหมอที่ทำให้เขาทรุดประกาศจะไม่ยอมเสียแม่เอให้กับโรคอะไรอีกแล้วแบงค์ขอชาวเน็ตใจดีกับภรรยาเพิ่งผ่านการสูญเสียซึ่งสาวไอเผยว่าวันที่ไปตรวจโควิดคือวันที่ 11เรามีถ่ายคลิปด้วยกันพอพ่ออยู่ในโรงพยาบาลยังเฟซไทม์คุยกันแต่อาการพ่อปกติไม่มีอาการอะไรเลยเราสังเกตพ่อได้ว่าพ่อผอมลงจิตใจเราสั่นคลอนนิดนึงเข้าโรงพยาบาลที่2เริ่มทรุดพอคว่ำตัวเป็นวันสุดท้ายที่ได้คุยเราบอกพ่อสู้ๆนะร้องไห้พ่อบอกไม่ไหวแล้ว แบงค์บอกว่าเรื่องการนอนคว่ำเป็นการรักษาตามปกติมีสิทธิ์กลับมาดีเป็นไปได้แต่จะว่าโชคร้ายก็ได้พ่อไม่ได้มีแค่เรื่องปอดมีเรื่องไตเรื่องตับที่ตามมาส่งผลต่อๆกันส่งผลต่อๆกันไปทำให้อาการเยอะขึ้นพิธีกรบอกว่านาทีพ่อค่อมบอกไม่ไหวแล้วไอซ์บอกว่าเขาคุยกับแบงค์ไม่อยากให้ร้องไห้ให้พ่อเห็นวันที่พ่อบอกว่าไม่ไหวแล้วหนูลุกเข้าห้องน้ำไปร้องไห้แป๊บเดียวแล้วกลับมาบอกพ่อสู้ๆสิทุกคนรอพ่ออยู่เราไม่รู้ว่าสิ่งที่พูดช่วยให้เขาดีขึ้นแค่ไหนแต่พยายาม cheer up ให้เขาสู้ต่อแบงค์บอกว่าคลิปที่ออกมาขอความช่วยเหลือผมคุยกับคุณหมอตลอดเราอยากรู้ว่าวิธีรักษาต่อจากนี้ต้องทำอะไรต่อคุณหมอโรงพยาบาลที่2บอกว่าคุณหมอโรงพยาบาลที่2บอกว่าขั้นตอนรักษาคนไข้โควิดมีเท่านี้คือไม่ได้มีขั้นตอนต่อไปแล้วอาการของพ่อไม่ได้ดีขึ้นที่อัดคลิปอยากลองถามดูเพื่อหมอสักท่านจะรู้ว่ามีวิธีรักษาอื่นไหมไอซ์บอกว่ามันตันไปหมดแล้วเราเป็นลูกก็ทำได้แค่นี้ต้องขอความช่วยเหลือช่วยพ่อเราพิธีกรบอกว่าความหวังริบหรี่แต่ก็ยังหวังไอซ์บอกว่าหนูหวังมาตลอดสมมุติวันนี้หมอบอกว่าอาการคุณพ่อ5อาการดีขึ้นแค่อาการเดียวหนูก็ดีใจถ้าไม่หวังก็เหมือนคนยอมแพ้ตั้งแต่แรกแบงค์บอกว่าเราไม่เคยยอมแพ้สักวันไม่เคยนั่งเฉยๆนั่งรอว่าเดี๋ยวคงดีขึ้นเราพยายามคุยกับคุณหมอตลอดหาข้อมูลว่าทำอะไรได้บ้างไอซ์บอกว่าเราพยายามตื่นตัวกันตลอดพิธีกรถามว่าไปถึงโรงพยาบาลที่3คุณหมอพูดคำพูดหนึ่งที่ทำให้เขาทรุดไอซ์บอกว่าหมอบอกว่าจะปั๊มหรือไม่ปั๊มหัวใจหนู 50-50 ใจหนูอยากให้ปั๊มมากแต่คิดกลับกันคนทุกข์ทรมานคือเขาเพราะถึงฟื้นเขาก็จะไม่เหมือนเดิมอาจนอนติดเตียงแต่ถ้าไม่ปั๊มก็บอกไม่ถูกขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ